มาติดตามข่าวเที่ยงช่วงที่ 2 กันค่ะ ช่วงนี้ติดตามปัญหาหมอกควันและภัยแล้งกันก่อนนะคะ โดยหลายจังหวัดภาคเหนือค่ะเร่งแก้ปัญหาไฟป่าในช่วงหน้าแล้ง ส่วนที่จังหวัดกาฬสินธุ์เกิดพายุฤดูร้อนทำให้บ้านเรือนเสียหายเป็นบริเวณกว้างค่ะ หลังเกิดพายุฤดูร้อนและพายุลูกเห็บในเขตอำเภอเมืองกาฬสินธุ์เมื่อช่วงเย็นวานนี้ ส่งผลให้ไฟฟ้าดับหลายพื้นที่ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคระดมเจ้าหน้าที่กว่า 70 คนเข้าแก้ไข เบื้องต้นที่บ้านหามแหหมู่ที่ 1 หมู่ที่ 9 ตำบลโพนทองอำเภอเมือง พายุพัดต้นไม้ล้มทับบ้านเรือนเสียหายอย่างน้อย 80 หลังคาเรือน สวนยางพาราเสียหายจำนวนมากส่วนที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตกาฬสินธุ์รวมถึงบ้านเรือนในชุมชนเมืองกาฬสินธุ์เสาไฟฟ้าหลายสิบต้นล้มไฟฟ้าดับกว่าครึ่งเมืองนายผู้ชงโพกุศไสผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือแล้ว ส่วนที่จังหวัดอุทัยธานีภัยแล้งที่ขยายวงกว้างทำให้ชาวนาจำนวนมากเข้าไปหางานทำในกรุงเทพมหานครส่วนที่บ้านหนองพังค่าหมู่ที่ 3 ตำบลหนองแกอำเภอเมืองชาวบ้านต้องออกไปขุดปูนาในทุ่งนาเพื่อนำไปปรุงเป็นอาหารส่วนที่เหลือส่งขายที่ตลาดสดกิโลกรัมละ 60 บาทสร้างรายได้เสริมช่วงหน้าแล้งค่ะ ที่ลานสนามหน้าศาลากลางจังหวัดเชียงรายพลตรีพัฒนามาศมงคลผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดทหารบกเชียงรายเป็นประธานพิธีเปิดการรณรงค์ปลอดควันพิษจากไฟป่าประจำปี 2558 ระดมกำลังเจ้าหน้าที่อุปกรณ์ดับไฟป่ารถดับเพลิงพร้อมด้วยรถประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่กว่า 120 คันออกรณรงค์ประชาสัมพันธ์ไปตามหมู่บ้านและชุมชน และที่จังหวัดเชียงใหม่นายนิพนธ์วิชัยรัตน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่นำเจ้าหน้าที่ส่วนโยธาจัดมาตรการป้องกันชุ่มชื้นและสุขภาพในพื้นที่สวนสัตว์เชียงใหม่แก้ไขปัญหาหมอกควันเพื่อให้สัตว์ภายในสวนสัตว์เชียงใหม่ปลอดภัยจากหมอกควันพร้อมทำแนวกันไฟเพราะมีพื้นที่ติดกับแนวป่าของดอยสุเทพโดยจัดรถบรรทุกน้ำไว้ 3 คันจัดเจ้าหน้าที่ตลอด 24 ชั่วโมง